ครองนะคะรับฟัง ขอเชิญท่านผู้ปกครองรับฟังได้เลยค่ะ
Morning, welcome to Chanthong Iam School.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนจันทองเอี่ยมค่ะ
I'm glad to have you all here today.
หนูรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ทุกท่านให้เกียรติมาในวันนี้
First of all, let me introduce myself.
ก่อนอื่นหนูขอแนะนำตัวก่อนค่ะ
My name is Sarita Sabadong, a student in Pathom 4/1.
ฝั่งขวามือของหนูคือเด็กหญิงสรุตาสพุดม เป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่4/1ค่ะ และตัวหนูเด็กหญิงศิวาพรพันพักเป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2/1ค่ะ
Chanthong Iam School is such a cozy school because our director, Mr. Boonlert Khamcharoen, and the teachers are so kind and talented.
โรงเรียนจันทองเอี่ยมเป็นโรงเรียนที่อบอุ่นมากเพราะท่านผู้อำนวยการนายบุญเลิศคำเจริญรวมถึงคุณครูทุกท่านใจดีและเป็นบุคคลที่มีความสามารถ
The director really emphasizes about how important school is that he supports students and teachers as well.
ผู้อำนวยการท่านให้ความสำคัญกับการเรียนการสอนเป็นอย่างยิ่งและท่านยังคอยให้ความช่วยเหลือสนับสนุนคุณครูและนักเรียนทุกคนเป็นอย่างดี
I'm so glad to be at this school.
หนูรู้สึกดีใจมากที่ได้เป็นนักเรียนของโรงเรียนจันทองเอี่ยม
Thank you so much.
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ